ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่ วัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะมาติดตามแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาตามแนวทางอยู่วัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะ ไปรับฟังชมรับฟังจากพระอาจารย์เนาะค่ะว่าจะได้แนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี ตัวไหนค่ะ ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
จ้ากราบนมัสการจ้า
กราบนมัสการค่ะอาจารย์
อ้าวสาธุสาธุ มื้อนี้ก็ นำหาแนวทางเนาะ
จ้า
ค่ะ
เออนำหาแนวทางนำหา อืม นำหาที่เคยได้ก็คือว่าล่ะเนาะอืม
แม่นำหาตัวสามตัวตรงๆเนาะพระอาจารย์ก็ได้
เออแม่นอืม ที่เพิ่นเพิ่นชื่อว่าได้ก็เพิ่นเอาขันไหว้มาส่งมื้อนั้น
ไอ้แม่บายสีชื่อว่าไอ้นิด แม่บายสีนิด
ชื่อว่าโอ้ชื่อว่านิดบ่
จ้า
เพิ่นเห็นเพิ่นเขียนสองแปดห้าตรงๆเลยเด้ล่ะ
สองห้าแปดหรือสองแปดห้าโทรบอกสองห้าแปดได้ล่ะ
สองห้าแปดว่ะ
สองห้าแปด
โอ้สองห้าแปดว่ะเพิ่นก็เห็นตรงๆอยู่หั่นล่ะเพิ่นก็เว้าว่า ให้ลูกได้ลูกนั่นเด้อย่าลูกสิมาหาซั่นเนาะ เราก็ท้วงบักแฮงเนี่ยเราว่าเห็นตัวบักงาม
แดงจึงครึ่งเลยว่าติ
เออแดงคือมัน ก็เล่าน่ะเป็นผู้
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้นั่นน่ะกันตัดเลน
เออแล้ว
ว่า
นั่นน่ะ
ก็เล่าน่ะเป็นผู้ทาแป้ง
แม่นดูได้ทั้งบนทั้งล่าง
เราเราเราเป็นผู้ทาแป้ง ก็ดีดีเนาะผู้ใดอธิษฐานผู้ใดอธิษฐานหยังก็ได้อยู่ย่าเฮาก็ได้
จ้า
ต้นไม้ใหญ่เฮาก็ได้เออ ก็มีคนถือน้ำหลายอยู่
มื้อนั้นพระอาจารย์ก็เห็นบ่แม่นบ่ห้าแปดก่อนที่สิเอาบายสีมามื้อหนึ่ง
โอ้อันเจตูกับอัน
เบิ่งแล้วรวยหาเก้าแม่นจ้า
แอดน้อยแอดน้อยมาบ่เออรวยหาเก้าเออแม่นแม่นแม่นเห็นห้าแปดตัวเดียว
ห้าแปดตัวเดียวโคโล
อืม ห้าแปดตัวเดียวโคโลคือว่าหั่นล่ะ โอ้เพิ่นบ่น่าเสียดายเนาะมันซื้อบ่ได้ทั้งหลายก็ซื้อบ่ได้โทรมาก็ได้
จ้า
อืม
ว่างวดนี้ได้ยินว่าพระอาจารย์เห็นนี่ล่ะก็เลยอยากมาถามข่าวให้พี่น้อง เอฟ ซี
โอ้เห็นแล้วเห็นไปเห็นเมื่อคืนนี่คืนวันวันศีล
จ้า
เอาไฟไปห้อยกับปู่ พอดีเอาไฟไปห้อยแล้วปู่ล่ะเลยพากันเอานั่งเล่นจะข้าวเฮาจังออกเมื่อปู่ซั่นน่ะ พันไปเห็น ไปเห็นตัว ได้ก็หกเจ็ดเก้าว่ะ
หกเจ็ดเก้าว่า
หกเจ็ด
เออไปเห็น
ซั่นว่า
เก้าอ๋อ
ไปเห็นหกเจ็ดเก้าอืม
กับหกประตูด้วยวางสิเด้อ
<laughs> อย่าสิซื้อหลายเด้อดิ
เฮ้ยอย่าจะซื้อหลาย
เออญาติโยมเฮาก็ได้เออ
ก็สิให้คิดบอกหมดหน่อยเถอะนะ
อืม
นั่นน่ะหกเจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะ
อืม
หกเจ็ดเก้า
งามดีล่ะเนาะเลขติดเจ็ดอยู่บ่
เออ เห็นเห็นตัวนี้ล่ะปู่มันเห็นตัวใดบุนี่ปู่มันไปไสบุบาดนี่
ปูเห็นน้ำบ่ล่ะปู
อืม
ไปใส่ล่ะ
มันหลับแล้วบ่เราว่าเราอยากพักผ่อน
โอ้เราอยากพักผ่อนเรา
ค่ะ
อืมก็ไปนำกันนั่นล่ะไป
เมื่อยเนาะ
ค่ะ
เบิ่งต้นไม้ก็ได้ไป เอาไฟเอาหยังไปให้ย่า อืมแต่ว่าเจ้ตู่เอาขันไหว้มาหมานว่าซั่นน่ะ
มานอยู่จ้าได้อยู่
โอ้สาธุสาธุเออ
ได้สี่ห้าหมื่นอยู่จ้าสาธุค่ะ
โอ
โอ้สา
้
ธุ
แต่ว่าบ่ทันได้จ่าย
<laughs> ว่าในใจเอาเอามือว่าในใจ
แม่นเนาะอีกจักสองสามมื้อว่า
อื ม
โอ
ซั่น
ค่ะ
้เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็รอไปเรื่อยๆโชคอยู่กับเฮาแล้วล่ะ
ไอ้อัน บัดนี้อัน ได้ข่าวว่าอั่นเรื่องไฟฟ้านี่จั่งใดก่อพระอาจารย์
เรื่องไฟฟ้านี่อยากหยุดไว้หยุดไว้ก่อนให้เพิ่นเข้าไปหาอบตแล้วเขาจั่งสิเข้าไปหากรมไฟฟ้าก่อน
อ๋อ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นมาแนะนำไว้เพิ่นก็ว่าพศเพิ่นก็ว่ามีโยมทางไกลโทรมาหาเพิ่น
อืม
โทรมาหาว่าอั่นให้ทางวัดนี่เข้าไปหากรมไฟฟ้าไปปรึกษาเขาว่ามันสิได้ใช้งบประมาณเท่าใด
อืม
อันเอาสิได้ช่วยเพิ่นเท่าใดล่ะเพิ่นบัดนี้เราก็มาเขียนลงป้ายห้อยไว้ติดไว้
ค่ะ
ประมาณก็ให้อยู่ขอร้องอั่นกรมไฟฟ้าออกมาว่ามันระยะสามกิโลมันจะได้เสาจักต้นนะ
อืม
อืมก็ยินข่าวว่าสามองค์กรนี่สิช่วยกันนะ
โอ้เขาเจ้าก็สิซอยกัน
ออกแต่ว่าเอออบตแหน่นายกอบตแหน่ทางกรมไฟฟ้าแหน่นะบัดก็ทางวัดแหน่ทางวัดเราก็บ่ทันได้มีปัจจัยเขาเจ้าเนาะ
ไม่ทางวัดสิไปเอาเงินมาแต่ไสล่ะ
เออบาดนี้ก็ต้องเฮ็ดคือว่าล่ะเดี๋ยวให้ให้พ่อเพิ่นไปถามนายกก่อนคันเราไปถามกรมไฟฟ้าโลดมันสิคือข้ามเพิ่นเนาะ
จ้า
เราจั่งมาดำเนินงานของเราหาเงินช่วยเขา
เขาเจ้าสิให้หาซอยหลายปานใดล่ะอาจารย์
โอ้หลายที่เป็นล้านพู้นนะมันไกล
อืม
อืมหลายที่เป็นล้านแต่ว่าโอ้ยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็อยากได้ไฟพลังแสงอาทิตย์น้อยล่ะมาห้อยตอนแตนๆไว้เนาะพอมันหุงซะก่อนเว้าอยู่นี่บ่แม่นน้อยปีหลายปีพู้นนี่หลายปีข้างหน้าไปพู้น <laughs> อืมหลายปีข้างหน้าไปพู้นนี่สิเฮ็ดนั่นน่ะหาทุนประกบกันไว้ก่อนเพิ่นช่วยตัวตัวช่วยเพิ่นมันก็สิได้คือว่าน่ะเนาะแม่เนาะ
จ้าได้คือเก่านั่นล่ะ
อืม อืมก็เพิ่นก็มาแนะนำว่าจั่งซั้นล่ะเพิ่นว่าคันเราสิเว้าเลี่ยนๆลอยๆนี่เรามันบ่มีหลักฐานเนาะมันบ่ได้หยังเดะเออต้องเขียนป้าย YouTube มาก็ YouTube ติดไว้ว่าสิได้ใช้งบเท่านั้นใส่เสาเท่านี้ต้นแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
จ้า
งบมันแบ่งออกเป็นสองส่วนสามส่วนก็เว้ากันไปแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
เออน่ะมันจั่งสิถูกคันเราเว้าเลี่ยนๆลอยๆไปมันบ่เลี่ยนๆลอยๆไปแหน่มันบ่ได้เออ
อันเราได้ยินข่าวว่าอั่นอันพญาอิหยังก็คางคก
พญาคางคกอาจารย์
เออเข้าทุกงวด
อืม
แม่นบ่ค่ะ
แม่นอยู่
บ่งวดนี้เพิ่นได้ไปค่ะ
วันนี้ก็อยู่ในเรือนพู้นแหล้ว
บ่ทันได้เห็นบ่เห็นไป
บ่ทันได้บ่ทันได้เห็น
พญาคางคกก็ได้
โอ้
อืม
ทุกงวดทุกงวด
เข้าทุกงวดคือกันพญา
อืม
อาจารย์ได้นิมิตไปงวดเนี่ย
โอ้ยยังว่าเขาฝันว่าเขาเอามอไซค์ห้างห้างเขียวๆมาถวาย ให้เอาไปปั่นไฟเด้อว่าซั่น มอไซค์ห้างนั้นมันสิปั่นไฟได้
มือบ่บอกเอาไปเอาไปอูดหนู
<laughs> เข้าใจว่า
งวดที่แล้วฝันว่าอัน
ฮะ ปั่นสิเป็นแปดเด้อ
งวดที่แล้วฝันว่าอันขันบักเบนแม่แม่ตู่
อืม
เออคันบักเบนกันคันหาคันแปด
เออ จ้ะ
อืม
งวดนี้ฝันว่ามอไซค์
เออเขามอไซค์ห้างมาถวายได้รับอยู่ดิ เขาว่าเอาเขาว่าเอาไปปั่นเอาไปปั่นไฟอยู่ใน ปั่นได้ไงเด้อซั่นข่อยว่ามันปั่นได้จังได๋
จ้ะ
<laughs> โอ้ยว่าสิจะหัวแท้น้อบัดนี้วะเออ
ค่ะ
มอไซค์ปั่นไฟ
อืมแต่ว่าก็คือฝันว่าปลาติดแหนั่นเอาปลาขาวขึ้นมาแล้วได้ปลาขาวแล้วสองตัว
มอไซค์ปั่นไฟ
ตัวหนึ่งเหยียบไปในแหตัวซ้ำคุ้ยมันก็แม่นอยู่เด้อล่ะเนาะ
เออห้าแปด
ห้าแปดสองแปดหาคักเขาตีเอาได้ผู้ผู้แสดง
ปลากับสองตัวปลาขาว ปลาขาวอีกกับสองตัว
ปลาขาวเราขึ้นมาก่อนแล้วสองตัว
จ้ะ
บาดตีนเหยียบปลาใหญ่ตัวซ้ำคุ้ยอยู่ในแห
อืม
ฝันฝันงวดก่อนเนาะได้ได้ได้แก้ใส่
จ้ะ
YouTube อยู่เนาะ
แจ้แจ้ใส่
แก้อยู่
อืม
จุเจตู่มีอยู่กับอันฟันว่ากองแตก
เออ เออ
กับอันคันบักเป็นอีหยังหั่นเนาะ
ขันบักเบงขันหาขันแปดอยู่แล้ว
คันห้าคันแปดยังได้เขียนไว้ในหั่นอยู่
อืม เออแม่น
อืม
จ้ะ
อืม แต่ว่าก็
แต่เฮาตีบ่ถูก
ก็ดีอยู่ยามปู่ย่าภูมิวัดเขาเจ้าก็ว่าดีดีอยู่นี่
จ้ะ
เพิ่นก็พยายามอยากให้อยู่
จ้ะ
เพิ่นอยากให้แต่ว่ามันบ่ทันได้ถึง
อืม อืมแต่ว่ามันบ่ทันได้ถึงคือว่าหั่นล่ะ
กำลังสิถึงแล้วล่ะตอนเนี้ยใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
เออใกล้แล้วใกล้แล้วบัดนี้
นี่เด้ เริ่มแตกแล้วนี่เด้แตกใส่สายบุญพร้อม
จ้ะ
เออแม่น
บ่ได้แตกลอยๆได้แตกใส่สายบุญพร้อมสายใหญ่พร้อม
อืม แม่นอยู่
ก็สิได้เพิ่นก็สิ
อืม
เพิ่นก็สิบ่มาอั่น ทำบุญเฮานะนำเฮาบ่วันที่ยี่อันวันที่สิบสองนี่ก็ได้
ก็สิมาอยู่นั่นล่ะก็สิมาอยู่นั่นล่ะก็มันก็สิใหญ่เติบตั่วเพิ่นว่าให้เบิ่ง ให้บอกพยาบาลพยาหยังอยู่
ค่ะ
เพิ่นว่าให้บอกกรรมการพยาบาลแหน่เด้อว่าซั่นเพิ่นโทรมาบอกอยู่ ก็ตามที่เพิ่นบอกนั่นล่ะเนาะ
จ้ะ
จ้า
อืม นั่นล่ะเป็นจั่งไปเห็นก็ไปเห็นเจ็ดเอ่อหก เจ็ดเก้าล่ะมันคือแต่ว่ามันเป็นตัวเป็นตัวเลขไทย
เป็นตัวพัด
อืม
เลขไทยอาราบิกอันบ่
เป็นตัวเลขไทย
เลขไทยอันนี้เลขอาราบิก
เออเลขอาราบิกต่างหากเด้อ
เอออันเลขไทยอันอัน
จ้ะเลข
เออ
อันคันว่าหกกะจังซี่นะ
จ้ะ
เออคันว่าเก้าวนหัวยักษ์น่ะ
จ้ะ จ้ะ
เห็นเป็นตัวเลขไทยเรียงกันอยู่เมื่อคืน
อืม
อืม
อือก็พิอันพิจารณาเบิ่งเนาะ
จ้ะ
เอายาคือสิทันสมัยแท้เนาะ
เขียนเลขไทยให้
คนคนเก่าเพิ่นก็เขียนเลขไทยเด้เลขอาราบิกมันเกิดมาบ่ทันได้โดนปานใดเด้ถึงห้าสิบกว่าปีไป เลขอาราบิกแต่กี้มีแต่เลขไทยเด้
ตื่นคืออันโอตื่นพะนะ
ไปเบิ่งอยู่ในใบลานหนังสือเก่าๆบ่มีเลยดิตัว
เกิดมาก็เห็นโลด
จ้ะ
ตัวหนังสืออาราบิก
จ้ะ
<laughs> แต่กะพระไปสอบซุมื้อเขียนตัวหนังสือเขียนเลขตัวเลขแบบนี้เพิ่นก็บ่เอาเด้ มันเขียนตัวเลขไทยเบิด
อืม
อืม
ก็ถือว่าอั่นย่า
อืม
เพิ่นให้แท้เนาะ
อืม
ให้แท้แน่นอนก็คือว่าหกอัน เอาตัวเลขไทยพระอาจารย์เห็นเป็นแบบใดเขียนให้เบิ่งแน่นะ
ลองเขียนให้เบิ่งดูอาจารย์ลองเขียนให้เบิ่งดู
เขียนเลขหกดู
เขียนใส่หันละเขียนใส่หมองทั้งใต้นั่นก็ได้นั่นน่ะให้เพิ่น
บอสอัน ของอาจารย์เขียนต้องเอามืออาจารย์ลายมือ
เอาคือจัง
โอ
อาจารย์
อาจารย์เห็น้เป็นโตที่เพิ่นเห็นแบบใดแน่สินะ
จ้า เขียนทั้งไต
เห็น
เป็นโตจังใดจังใด
เห็นเป็นตัว แบบนี้
อืม
แบบนี้ ก็แบบนี้ฮะเห็นตัวแบบนี้แหละเมื่อคืนนี่
อืม
นี่ละเห็นเป็นตัวแบบนี้ที่ต้นไม้เมื่อคืนนี่ย่ามันให้เป็นตัวเลขไทยมันเป็นเลขอาราบิก
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
ค่ะ
โอ้เพิ่นให้แบบนี้
แล้วขออนุญาตหันอันนี้นะ
อืม มันให้แบบนี้
นี่เด้อค่ะ เอฟซี อ่ะ
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี มักกะจวดจาดฟาดบึ้ม
ซื้อไว้เลยลอตเตอรี่
คันบ่มักกะผ่าน
หมดก่อน
โอ้ผมบอกก็ปูดิผมดิ
เจ็ดเก้านี่มักหมดตลอดเลยเด้
เฮ้ยผมเห็นลอตเตอรี่มาผมนำไปจักสี่คู่ห้าคู่ดิว่าซั่นเห็นคักเห็นแน่
นี่ละมองเกตูสิบ่ซื้อนำกับผู้เห็นซื้อนี่ล่ะ
โอ้
คันผู้ปล่อยซื้อนี่เกตูบ่ซื้อนำเลยมัน
ให้ผู้อื่นซื้อให้ก็ได้ซั่น
เออผู้อื่นซื้อให้คือ
เออให้ผู้อื่นซื้อ
ค่ะ
อืม อืมนี่ล่ะตัว
หกเจ็ดเก้าที่ที่เห็นอยู่ต้นตะเคียนเนาะค่ะ
เออเห็นอยู่ต้นไม้นี่ล่ะเห็นแบบนี้ล่ะเมื่อคืนนี่
อ๋อค่ะ
อืม มันเฮี้ยงกันอยู่ ก็เห็นตัวงามอีหลีแต่มันเป็นวันศีลโอ้ขังนี่ปู
แต่ว่ามื้อเช้านี่เรียงกันไล่สายอยู่
จ้ะ
ขังนี่ปูวันศีลขังนี่ปูว่าซั่นดอกถือแค่วันศีลว่าซั่นดอก
อืม
เว้ากันอยู่เดิเมื่อคืนนี่มันบ่เว้ากัน
จ้ะ
อืม
ได้ไฟงวดนี้ล่ะอาจารย์
เป็นแบบนี้นะ
โอ้ยมันได้เนี่ย
ให้
สาธุ
ให้มันได้เป็นหลายๆล้านเพิ่น
จ้ะ
อยากสิวัดอยากสร้างหยังก็ได้สร้างมันยากนำตัวมาคันบ่มีไฟมันยากยากเฮ็ดหยังเขาเจ้าก็คิดยาก
อย่างน้ำปัจจัยเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
อืมยากนำ
เทิงเงินถ้าเกิดมีไฟนี่ก็ยังว่าอั่นเฮ็ดอีหยังก็ได้สะดวกสบาย
อืม
มันบอกกับแม่พูดนะโอ้ยแต่มันพออยู่บ่ได้ไฟฟ้าก็บ่มีพัดลมบ่มี ฮ้อนก็อยู่นี่หนาวก็อยู่นี่
ยังว่าก็ว่าอยู่
ยามหนาวก็ยังไข้อยู่ดอก
แม่น
ยามหนาวไข้อยู่แต่ยามร้อนนั่นติ
หน้าฮ้อน
อืม
อ่า
อืม
บัดนี้อั่น คือวันที่เท่าใดก่อน เพิ่นสิมาอั่นหมู่อั่นนั่น
มัน แม่อุไรนี่สิมาวันที่ มื้ออื่นวันที่ใด
ที่หก
มามื้ออื่น
มามื้ออื่น
อืม
ปูอั่นปูมานำบ่
เพิ่นว่างวดนั้นเลขมาเพิ่นว่ามันเลขเพิ่นก่อมันสิบ่เข้าเอาวันอังคารมันแข็งว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
มันแข็งเพิ่นเมื่อย
จ้ะ
เออว่ามันเลยบ่เข้าว่าซั่นมันมามื้ออื่น แต่ว่าอั่น
อันนี้ก็ถือว่าเข้าอยู่เดิของปูน่ะ
ซุม เข้านี่
จ้ะเขา
นี่ๆหุ่ม
เออห้าแปดหกน่ะถือว่าเข้า
ห้าแปดหกเลขเพิ่นนั่นน่ะ
ของปูถือว่าเข้าอยู่
อืม ห้าแปดหกของยามอนก็สองแปดห้า
ที่แรกผมก็อยู่ผู้เดียว
ต้นตะเคียนไปเห็นก็เห็นอยู่ห้าแปดเมื่อนั้น
อืม
อืมเห็นซ้ำเห็นโค้งสุดท้าย มาสรุป
สองห้าแปด แม่บายสีเห็น
โอ้
อืม
อันนี้ยาอมอนยาอมอนนี่คือผู้นี้เด้อพี่น้อง
อืม
ที่เพิ่นนั่งอยู่นี่ที่หมู่เกจินดาหมู่น้องแพนเอามา
อืม
เอาหนูอันนี้ยา
ถวาย
อืม
อมร
เออแต่ว่ายาสมอนนี่สิเป็นแม่ตะเคียนเด้อ
เออ
อ๋อ
ค่ะเด้อ
เอออยู่ในพุ่นคนละอย่างคนคนอยู่คนละหม่อง
อ๋อ
คนละหม่องคนละบอน
อืม
อันนี้ยาอมร
อืม
ค่ะ
น้อง เอฟซีกับพิจารณาเอา
อืม แม่น
รอเบิ่งบัดที่นี่แต่สำหรับของยาคู่ก็สิเป็นโค้งสุดท้ายก็สิเป็นพุ่นละ
<laughs>
<laughs>
แต่ว่ามื้ออื่นก็สิมาเก่าล่ะติ
<laughs> มื้ออื่นก็สิมาคือเก่าแต่ว่าก็สิเอาของแม่ล่างเพิ่นเนาะ
จ้ะ
อืม
เพิ่นก็สิเฮ็ดแต่แต่งวดก่อนนี่ก็เขาแม่นติของแม่ไล่งวดก่อนๆ
งวดก่อน
เขาเขางวดก่อนๆนั่นเขา
งวดวันอัน
อืม มันว่ามันแข็งมันออกวันอังคาร
งวดวันที่สิบหกพฤศจิ
แต่ว่าของปู่ที่เป็นงวดที่สี่เด้อบัดนี้
งวดที่สี่แล้วแม่นบ่
งวดที่สี่ที่มันเพิ่นมาเอานี่
ของภูมิเนาะ
อ๋อ ของภูมิ
งวดที่สี่ของปู่งวดวันวันที่สี่
ปูภูมิงวดที่สี่
จ้ะของภูมิ
อืม
อืม
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็ให้คักอยู่ดีเนาะ
ให้แล้วนั่นคือ
อืม
ให้ถือคักๆนี่แหล้วแต่ว่า
แม่น
เฮาเอาบ่เป็นซื่อๆอัน
จ้ะ
อืม
สองแปดห้านี่คันตัดเลนนี่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
ของยาอมอนนี่
อืม
ตัดเลนนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างยาสมอนก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืม
ของปูนี่ของพระอาจารย์นี่ห้าแปดเต็มเต็ม
<laughs> บ่ได้ตัด
บ่ได้ตัด
ก็บ่ได้กลับ
บ่ได้กลับพร้อม
<laughs>
นี่ล่ะแล้วก็ของปูพุ่มก็ ห้าแปดหกก็ได้ตัดเลนก็ได้แต่ว่าพูดแล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างมาอยู่นี่บ่แม่นประมาณจักสิบกว่างวดแล้วบ่
อืม มาดูล่ะดิ
ตั้งแต่เปิดภูมิที่แรกพุ่นน่ะ
จ้ะ
อืมพุ่นล่ะเต้าเฮียงกุดแฮมาพุ่นล่ะ
แม่น
อืมเลข
อืม
มาเรื่อยๆเลขเข้ามาตั้ง
เขาจ้ะ
มันเริ่มมาตั้งสองเจ็ดเจ็ดแปดพุ่นน่ะ
นั่นล่ะเริ่มมาเรื่อยๆตั้งแต่เขียนติดลักเสาไว้พุ่น
มันเริ่มมาแต่พุ่นล่ะเออ พุ่นล่ะแต่บ่ได้มีป้ายมีหยังมีศาลา YouTube พุ่นดอก
อืม
เขียนเสา
อืม
อืม
บัดนี้เดี๋ยวนี้มีศาลา YouTube แล้ว
<laughs> ศาลา YouTube โดยเฉพาะ
ศาลาแอด
ศาลาแอดมิน
จ้ะ
อืมศาลาแอดมินเด้อ
ผู้ใดละคิดออกเฮ็ดนี่ฮะ
อืม
ผู้ใดละคิดออกเฮ็ดนี่คือ
ก็ว่าบ่บ่บ่มีหม้องอยู่อยู่หม้องหันมันก็ใกล้ไม่ออกไม่หยังก็เลยพากันมาเฮ็ดอยู่นี่ใส่หัวพากันมาเฮ็ดซั่นดอก
อืมจังค่อย
เออก็ได้
ผู้ใดมาก็มาตั้งถ่ายอยู่นี่โลด
มีเออได้มีสังกะสีเพิ่นก็พากันออกปูนออกหยังมา โอนเงินมาแต่เทปูนนี่ก็เบิดห้าพันเจ็ดพุ่นนี่น้อยๆ
ว่าอยู่ได้ไปเป็นมันก็มาก
สมมุตินำบ่ปูนไปเทถิ่มบักหลายหนึ่ง
เอ๊ะทิมใจ
ปูนกองบักใหญ่รองน้ำ
ไปเททิ้งมาต้องเททิ้งนี่แหละ
เฮ้ยไปเต้ทิม
อืม
ก็บลาดยาวออกไปเห็นเนาะอาจารย์
เออแม่นอยู่พอละซั่น อืม
บ่เสียดายปูน
เสียดายอยู่นั่นแหล้วมันติดรถเขามันปั่นมันมาไกลมันติดรถเขามันปั่นบ่ขึ้นติ
จ้ะอ๋อ
มันมาไกลโพดเว้ย
เขาละบ่ปั่นไว้ให้เฮา
จ้ะ
อืม
เข้าสู่งวดเนาะพระอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เอาจังใดจังหนึ่งก็
ค่ะ
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้
ค่ะ
อสาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ขอให้เข้าบน
ค่ะนี่ก็เป็นเบอร์โทรของอาจารย์ทางวัดดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับทางวัด ดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ติดต่อหรือว่าโทรมาหาพระอาจารย์โดยตรงได้เด้อค่ะนี่ค่ะเบอร์โทรแอดก็ได้ลงไปแล้วเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไฟฟ้าก็ยังบ่มีมาค่ะตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อโทรมาหาพระอาจารย์โดยตรงเด้อค่ะ แนวทาง พระอาจารย์ก็ให้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง หกเจ็ดเก้าเนาะค่ะอาจารย์เห็นอยู่ต้นตะเคียนมา คืนอยู่ต้นตะเคียนเนาะค่ะคืนวันพระเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะงวดที่แล้วอาจารย์ก็เห็นห้าแปดตรงๆเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะอยู่ต้นตะเคียนเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวยสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ